อังคุลิมาลสูตร เรื่องราวเกี่ยวกับมหาโจรองคุลิมาล เป็นที่เล่าขานกันทั่วไป ซึ่งเป็นไปในทางชวนตื่นเต้น ผสมกับความเหลือเชื่อในทางอิทธิปาฏิหาริย์มากมาย จนออกจะเป็นเรื่องเล่าในตำนาน ทั้งนี้ก็เพราะเรื่องขององคุลิมาล มีทั้งในพระบาลีและในอรรถกถา เพื่อให้เห็นเนื้อหาทั้งสองแหล่งที่มา ได้เก็บความไว้ณที่นี้เท่าที่มีอยู่ในพระบาลีเท่านั้น เรื่องพระพุทธองค์เสด็จโปรดองคุลิมาล คราวหนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเชตวัน แคว้นโกศล ของพระเจ้าปเสนทิโกศล มีโจรร้ายเรียกชื่อกันว่าองคุลิมาล เป็นโจรโหดเหี้ยมเข่นฆ่าผู้คนไม่เลือกหน้า ทำให้บ้านเมืองระส่ำระสายไปทั่ว ฆ่าคนแล้วเก็บนิ้วร้อยเป็นพวงไว้ วันหนึ่ง หลังจากเสด็จบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีและเสวยเสร็จแล้ว พระพุทธองค์ทรงเก็บเสนาสนะ ถือบาตรและจีวร เสด็จดำเนินไปตามทางที่องคุลิมาลซุ่มอาศัยอยู่ พวกคนเลี้ยงโค พวกคนเลี้ยงปศุสัตว์ และพวกชาวนาเห็นเข้า ก็พากันไปทูลทัดทานไม่ให้เสด็จ เกรงว่าจะทรงได้รับอันตรายจากโจรเหี้ยม กราบทูลว่าแม้แต่ชายฉกรรจ์เป็นสิบสิบคน เดินกันเป็นขโยงผ่านมาทางนี้ ก็ยังวางวาย เพราะมือองคุลิมาลคนเดียว แต่ไม่ว่าจะทูลทัดทานอย่างไร พระพุทธองค์ก็มีแต่พระอาการนิ่งสงบเสด็จต่อไป องคุลิมาลเห็นพระพุทธองค์แต่ไกลก็แปลกใจ เพราะเส้นทางนี้แม้แต่ชายฉกรรจ์เป็นสิบสิบมากันเป็นหมู่ ก็ยังเอาชีวิตมาสังเวยเรา นี่เป็นสมณะเพียงองค์เดียว ถ้าจะมาลองดีข่มเรา เห็นจะต้องฆ่าสมณะเสียแล้ว คิดดังนั้นแล้วก็คว้าดาบและโล่ ผูกสอดแล่งธนู วิ่งตามพระพุทธองค์ เรื่อง ทรงใช้อิทธาภิสังขารปราบองคุลิมาล พระพุทธองค์ทรงบันดาลอิทธาภิสังขาร ให้องคุลิมาลวิ่งไล่จนสุดแรงเกิดแต่ก็ไม่ทันพระองค์ ซึ่งทรงพระดำเนินอย่างปกติ องคุลิมาลก็ยิ่งแปลกใจ เพราะตัวเองเคยวิ่งเร็วขนาดไล่จับช้างม้ารถและกวางป่าที่กำลังวิ่งได้อย่างง่ายดาย ส่วนสมณะองค์นี้ เห็นเดินปกติ แล้วเหตุใดเราจึงวิ่งไล่ไม่ทัน จึงหยุดยืนป้องปากเรียกให้พระองค์หยุดก่อน พระพุทธองค์มีพระดำรัสตอบไปว่า เราหยุดแล้วองคุลิมาล เธอก็จงหยุดเถิด เรื่ององคุลิมาลได้บรรพชาอุปสมบทแทบพระบาท องคุลิมาลคิดในใจว่า พวกสมณะศากยบุตรหมายถึงภิกษุทั้งหลายที่เคยเห็น มักเป็นคนพูดจริงเป็นคนรักษาคำพูด แต่สมณะรูปนี้เดินอยู่แท้ๆกลับพูดว่าเราหยุดแล้ว องคุลิมาล ท่านก็จงหยุดเถิด จะลองถามดู คำถามคำตอบระหว่างองคุลิมาลกับพระพุทธองค์ในตอนนี้อยู่ในรูปคาถาถอดความได้ดังนี้ องคุลิมาลถามว่า ท่านสมณะ ท่านกำลังเดินแต่ก็พูดว่าเราหยุดแล้วท่านยังไม่หยุด กลับพูดกับข้าพเจ้าซึ่งหยุดแล้วว่าข้าพเจ้ายังไม่หยุด คำว่าหยุดไม่หยุดของท่านหมายความว่าอย่างไร พระพุทธองค์ตรัสตอบ องคุลิมาล เราวางสิ่งประหัตประหารในสรรพสัตว์ได้แล้ว จึงเรียกว่าหยุดแล้วตลอดกาลส่วนเธอไม่สำรวมระวังในชีวิตทั้งหลายฉะนั้นเราจึงได้ชื่อว่าหยุดแล้วส่วนเธอยังไม่หยุด องคุลิมาลถามว่า ท่านสมณะ ท่านผู้ซึ่งเทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว เป็นผู้แสวงหาคุณความดีอันยิ่งใหญ่ นานเหลือเกินกว่าจะเสด็จมาถึงป่าใหญ่เพื่อช่วยเหลือข้าพระองค์ด้วยพระวาจาอันเปี่ยมธรรมของพระองค์ ข้าพระองค์จักเลิกทำบาป ในคาถากล่าวต่อเนื่องไปว่า เมื่อองคุลิมาลกราบทูลดังนี้แล้วก็ทิ้งดาบและอาวุธลงไปในเหวโกรกชัน อรรถกถากล่าวว่าหมายถึงในป่าทึบนั่นเอง แล้วทรุดกายกราบลงแทบพระยุคลบาท พร้อมกับทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธองค์ตรัสกับองคุลิมาลด้วยพระกรุณาณเวลานั้นว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด นี้คือการบวชเป็นภิกษุขององคุลิมาล เรียกว่า บวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา เรื่อง พระเจ้าปเสนทิโกศลพบองคุลิมาลในวัด หลังจากประทานบรรพชาอุปสมบทแก่องคุลิมาลแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงจาริกกลับไปยังกรุงสาวัตถี โดยมีภิกษุบวชใหม่คือ พระองคุลิมาลตามเสด็จ เป็นปัจฉาสมณะ ขณะที่ประทับอยู่ณวัดเชตวัน วันหนึ่ง พวกชาวเมืองไปชุมนุมกันที่ประตูพระราชวัง ทูลร้องเรียนกันอื้ออึง เรื่องความเดือดร้อนที่ได้รับจากโจรองคุลิมาล เร่งให้ฝ่ายบ้านเมืองปราบปรามโดยเร็ว วันนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จออกจากกรุงสาวัตถีตั้งแต่กลางวันด้วยกำลังพลม้าจำนวนห้าร้อยเข้าไปยังวัดเชตวัน พอสุดเขตที่พระราชยานจะเสด็จไปได้ก็เสด็จลง ทรงพระดำเนินเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ถึงที่ประทับ เมื่อทรงเห็นพระอาการ พระพุทธองค์ก็ตรัสถามว่า พระเจ้าพิมพิสารหรือเจ้าลิชวี หรืออริราชศัตรูใดหรือทำให้เคืองพระทัยมา เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศล ทูลถึงเรื่องความเดือดร้อนของชาวสาวัตถีซึ่งองคุลิมาลก่อเหตุ พระพุทธองค์จึงตรัสถามว่า ถ้าทรงได้เห็นองคุลิมาลออกบวชเป็นภิกษุ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดเท็จฉันอาหารมื้อเดียวประพฤติพรหมจรรย์มีศีลธรรมอันดี จะทรงกระทำอย่างไรกับเขา พระเจ้าปเสนทิโกศลทูลว่าก็ต้องไหว้ ต้องถวายเกียรติต้อนรับ ต้องอุปถัมภ์บำรุงด้วยปัจจัยสี่ต้องดูแลคุ้มครองอย่างดี แต่โจรองคุลิมาลเป็นคนชั่วร้ายจะเป็นคนมีศีลธรรมได้อย่างไร ขณะนั้นพระองคุลิมาลนั่งอยู่อีกด้านหนึ่งไม่ไกลจากที่ประทับ พระพุทธองค์ทรงยกพระหัตถ์ขวาชี้บอกพระเจ้าประเสนทิโกศลว่า นั่นไงมหาบพิตร องคุลิมาลนั่งอยู่นั่น พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงสะดุ้งกลัวจนพระโลมชาติชูชัน พระพุทธองค์ตรัสชี้แจงจนหายพระอาการหวาดหวั่น แล้วพระเจ้าประเสนทิโกศล จึงเสด็จลุกขึ้นไปหาพระองคุลิมาลตรัสกับท่านว่า พระคุณเจ้าองคุลิมาลของเรา พระองคุลิมาลเจริญพรว่าใช่แล้วมหาบพิตร ทรงถามว่า บิดามารดาเป็นใคร พระองคุลิมาลเจริญพรว่า บิดาชื่อคัคคะ มารดาชื่อมันตานี ฉะนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลจึงเปลี่ยนจากที่เรียกว่าองคุลิมาลเป็น คัคคมันตานิบุตร ซึ่งถือว่าเป็นการให้เกียรติตามธรรมเนียมทั่วไป เป็นที่น่าสังเกตว่าพระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงไม่รู้จักมาก่อนว่าองคุลิมาลเป็นใครมาจากไหน แต่อรรถกถาระบุว่า องคุลิมาลเป็นบุตรของพราหมณ์ปุโรหิตแห่งราชสำนักกรุงสาวัตถีนั่นเอง แล้วพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้ทรงปวารณาพระองค์เป็นโยมอุปถากด้วยปัจจัยสี่เองแต่พระองคุลิมาลเจริญพรว่า ไตรจีวรของท่านมีพร้อมแล้ว มิให้ทรงเป็นภาระในเรื่องนี้ เพราะท่านถือธุดงค์อยู่ป่าฉันแต่อาหารบิณฑบาตและใช้แต่จีวรที่เป็นผ้าบังสุกุล เรื่องเปล่งสัจจวาจาช่วยหญิงใกล้คลอดให้ปลอดภัย ก่อนเสด็จกลับ พระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์อีกครั้งหนึ่ง ทูลถึงความประทับพระทัยที่พระพุทธองค์สามารถกำราบคนซึ่งใครๆกำราบไม่ได้ ยังคนซึ่งใครๆให้สงบไม่ได้ให้สงบได้ ยังคนซึ่งใครๆให้เย็นไม่ได้ให้เย็นลงได้ เพราะคนที่พระองค์เองกำราบไม่ได้ด้วยการลงทัณฑ์และด้วยศาสตรา แต่พระพุทธองค์ทรงทำได้โดยไม่ต้องใช้อาชญาหรือการลงทัณฑ์และศาสตรา เช้าวันหนึ่ง พระองคุลิมาลเข้าไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี กำลังเดินอยู่ในตรอกแห่งหนึ่ง เห็นสตรีครรภ์แก่ใกล้คลอดนางหนึ่งก็คิดในใจว่าสัตว์ทั้งหลายลำบากหนอ สัตว์ทั้งหลายลำบากหนอ ครั้นกลับจากบิณฑบาตและฉันเสร็จแล้วจึงเข้าเฝ้ากราบทูลถึงภาพที่ได้เห็นและความดำริที่เกิดขึ้น พระพุทธองค์ตรัสแก่ท่านว่าถ้าอย่างนั้นขอให้ไปหาสตรีนางนั้นพูดกับนางว่าตั้งแต่เกิดมาอาตมาไม่เคยมีเจตนาที่จะปลงชีวิตใครเลย ขอสัจจวาจานี้จงอำนวยความสวัสดีแก่เธอ ขอความสวัสดีจงมีแก่เธอ ขอความสวัสดีจงมีแก่ครรภ์ของเธอ พระองคุลิมาลทูลแย้งว่าถ้ากล่าวอย่างนั้น ก็คงเป็นการกล่าวเท็จทั้งที่รู้เป็นแน่ เพราะข้าพระองค์จงใจฆ่าใครต่อใครมามากแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า องคุลิมาล ถ้าอย่างนั้นเธอจงไปหาสตรีนั้น แล้วกล่าวกับเธอว่า น้องหญิงเอ๋ย จำเดิมแต่ เราเกิดแล้วในอริยชาติ ไม่เคยเลยที่จะได้รู้สึกว่า ตนได้มีเจตนาที่จะทำลายชีวิต ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่เธอ ขอความสวัสดีจงมีแก่ครรภ์ของเธอ อังคุลิมาลปริต สัจวาจาที่พระพุทธองค์ประทานให้พระองคุลิมาล ไปกล่าวแก่หญิงใกล้คลอดนางนั้นในคราวนั้น ต่อมา กลายเป็นพระปริตรบทหนึ่งในเจ็ดตำนานและสิบสองตำนานสำหรับสวดในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถือกันว่าเป็นบทสวดเพื่ออำนวยให้เกิดความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อให้เด็กที่คลอดออกมาพ้นอันตราย บันทึกแห่งความเชื่อในเรื่องนี้อยู่ในบทขัดอังคุลิมาลปริตซึ่งเป็นบาลีคาถาว่า คำแปล แม้แต่น้ำล้างตั่งรองนั่งของท่านองคุลิมาล เมื่อกล่าวพระปริตรใด ยังขจัดอันตรายทั้งปวงได้ และพระปริตรใด ที่พระโลกนาถเจ้าตรัสประทานแก่ท่านองคุลิมาลเถระ ทำให้การคลอดบุตรสำเร็จได้อย่างปลอดภัย ขอเราทั้งหลายจงสวดพระปริตรซึ่งมากด้วยเดชะดำรงอยู่ชั่วกัปนั้นเถิด ในเจ็ดตำนาน นิยมสวดอังคุลิมาลปริตรควบกับโพชฌงคปริตร โดยใช้บทขัดของอังคุลิมาลปริตรและจะบอกไว้ตอนท้ายโพชฌังคปริตรว่า อังคุลิมาลปริตตปุพพกัง โพชฌังคปริตตัง ซึ่งแปลว่าโพชฌังคปริตรขึ้นต้นด้วยอังคุลิมาลปริตร ในสิบสองตำนาน กำหนดให้สวดอังคุลิมาลปริตรหรือบทสัจวาจาของพระองคุลิมาลสามจบ คำว่าบทขัด พูดเต็มว่าบทขัดตำนาน เป็นคาถาภาษาบาลีที่แต่งขึ้นโดยโบราณอาจารย์ เป็นการเล่าประวัติย่อและบอกอานุภาพหรืออานิสงส์ของพระปริตรนั้นๆโดยย่อ บทขัดจะลงท้ายว่าปริตตันตัมพนามเส ซึ่งแปลว่า ขอเราทั้งหลายจงสวดพระปริตรนั้นเถิด ทุกพระปริตรล้วนแต่มีบทขัดยกเว้นฉัตทันตปริตร เมื่อพระองคุลิมาลรับเอาสัจวาจาที่พระพุทธองค์ประทานแล้ว ก็ไปหาสตรีนางนั้นอีกครั้งหนึ่ง และได้กล่าวสัจวาจานั้นกับนาง ยังผลให้นางและครรภ์เด็กที่คลอดออกมาปลอดภัยด้วยดี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนการบรรลุเป็นพระอรหันต์ของท่าน เรื่องแม้เป็นพระอรหันต์ก็ยังต้องรับผลกรรม หลังจากนั้นไม่นานนัก ด้วยการปลีกตนอยู่เพียงลำพัง ไม่ประมาท และมีความมุ่งมั่นภาคเพียรอย่างจริงจัง พระองคุลิมาลก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เช้าวันหนึ่ง พระองคุลิมาลเข้าไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี ระหว่างเดินบิณฑบาตมีทั้งก้อนดิน ท่อนไม้ และก้อนกรวด ไม่ว่าใครจะปาจะขว้างไปทางไหน ก็มาตกลงที่ตัวท่านหมด ทั้งศีรษะแตกเลือดอาบ บาตรก็แตก เพราะเป็นบาตรดิน ผ้าสังฆาติก็ฉีกขาด เดินเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ณที่ประทับ พระพุทธองค์ทอดพระเนตรเห็นแต่ไกล เมื่อท่านมาถึงก็ตรัสว่า อดกลั้นไว้เถิดพราหมณ์ อดกลั้นไว้เถิดพราหมณ์ เธอได้รับผลกรรม ซึ่งแทนที่จะหมกไหม้อยู่ในนรกหลายปี หลายร้อยปี หลายพันปีนัก ก็มารับเฉพาะในชาติปัจจุบันนี้เท่านั้น วันนั้น พระองคุลิมาลหลีกเร้นเป็นสุขอยู่ในความเป็นพระอรหันต์ ท่านเปล่งอุทานเป็นคาถา มีใจความดังนี้ คนเคยประมาทแล้วกลับตัวได้ ย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง ดุจดวงจันทร์แผ้วพิลาศจากเมฆา ทำบาปแล้ว ปิดเสียด้วยกุศลก็เช่นกัน ภิกษุหนุ่มขวนขวายในพระพุทธศาสนาก็ไม่แตกต่าง ผองศัตรูแห่งข้าเอ่ย ฟังธรรมเถิด ขวนขวายในพระพุทธศาสนาเถิด คบสัตบุรุษผู้ชี้ชวนทางธรรมเถิด ฟังคำสอนแล้วทำตามคำสอนเถิด มิพึงเบียดเบียนเราหรือใครอื่น คนผู้สงบยิ่งแล้ว มีแต่ถนอมชีวิตหวาดภัยแน่วนิ่ง คนทดน้ำชักน้ำไป ช่างศรดัดลูกศรไป คนถากไม้ถากไม้ไป ส่วนบัณฑิตย่อมฝึกตน ฝึกสัตว์ใช้ไม้ใช้ขอใช้แส้ เปล่าเลย สำหรับพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ฝึกเรา ชื่ออหิงสกะ แต่เราเบียดเบียนชีวิต วันนี้เราไม่เบียดเบียนใครสมชื่อแล้ว เมื่อก่อน เราเป็นโจร คนเรียกองคุลิมาล ห้วงกิเลสพัดพามาได้ที่พึ่ง สิ้นแล้วตัณหา พัดพาให้ว่ายวนในภพ กรรมเคยก่อมากมาย ล้วนทุกขติรออยู่ ทว่า ผลกรรมตกต้องเราแล้ว คือหมดหนี้สินอิ่มสุข คนพาลกอบเก็บไว้แต่ความประมาท ส่วนปวงปราชญ์สั่งสมไว้ก็แต่ความไม่ประมาท ประหนึ่งทรัพย์ล้ำค่า ท่านทั้งหลายก็จงไม่ประมาทเถิด ท่านทั้งหลายอย่าพิศเพลินอยู่กับกาม คนไม่ประมาท นิ่งพินิจ ย่อมได้สุขอันไพบูลย์ ทางสายนี้ พระพุทธศาสนา ไม่ผิดแน่แล้ว มากด้วยประโยชน์ยิ่งแล้ว เราเข้าถึงธรรมอันสุดประเสริฐแล้ว วิชาสามเราได้บรรลุแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำได้แล้ว จบอังคุลิมาลสูตร